ครับ กับสวัสดีบรรดาท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพที่มีหัวใจในเสียงเพลง และก็ขอต้อนรับ นะครับมิตรรักมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปิยา วันนี้ที่เราได้มารวมตัวกัน มาสร้างพลัง มาเป็นลมใต้ปีกด้วยกัน ที่จะปกป้องส่งเสริมและสนับสนุนให้ลูกสาว ให้น้องสาวให้หลานของเรานั้น มีความเจริญและโด่งดัง ครับขอบคุณนะครับมิตรรักแฟนเพลงและก็ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศซึ่งขณะนี้ก็กำลังเดินทางมาจาก หลายๆจังหวัดนะครับที่มุ่งหน้ามาสถานที่อย่างนี้ยังเดินมาไม่ถึงก็เป็นส่วนใหญ่ นะครับส่วนโต๊ะที่ เห็นจัดเตรียมไว้นอกจากว่ามีการจองล่วงหน้ากันเรียบร้อยแล้ว นะครับซึ่งยืนยันว่าจะมาร่วมงาน หลายๆหลายๆท่านนั้นเดินทางมาจากที่ไกลแสนไกล ไกลแสนไกลนะครับก็ด้วยหัวใจดวงเดียวกัน ผมนั้น นะครับไม่น่าเชื่อ ครับเป็น กำนันอยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน ขณะนี้ก็หกสิบกว่าแล้วก็เขาคงไม่ได้รับค่าตอบแทนก็คือเกษียณแล้วนะครับ ก็ได้ติดตามผลงานของน้องต้นข้าวสุปิยาตาอุดม จากทีวีในรายการดวลเพลงชิงทุน ก็เห็นน้องนั้น มีแวว ที่เป็นนักร้องและเป็นศิลปิน นักร้องภาคกลาง ซึ่งปัจจุบันนั้น หายาก ไปหลงไหล กับเนื้อร้องและทำนองของ น้องต้นข้าวซึ่งญาติก็ไม่ใช่ พี่น้องก็ไม่ใช่ แต่ทำไมไปหลงรักเขา ก็เหมือนกับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่มากันในงานนี้นะครับที่ไปหลงรักเขาแล้วก็แอบรักเขา เราจึงเริ่มรวมตัวกันจัดงานนี้ขึ้นเป็นอ่าเป็นงาน รวมพลคนรักต้นข้าวครั้งที่หนึ่ง นะครับซึ่งมาจัดในสถานที่แห่งนี้ซึ่งผมนั้นเป็นเจ้าของสถานที่ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง นะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหลายๆท่านว่าเอ๊ะมันมีค่าใช้จ่ายอะไรจะเข้ามาดูคอนเสิร์ตฟรีคอนเสิร์ตนั้นต้องเสียสตังค์ด้วยเหรอไม่ต้องเสียครับทุกอย่างฟรี นะครับด้วยจิตใจของเราที่เรามีลูกคนเดียวกัน รัก และหลงไหล ลูกสาวคนเดียวกัน นะครับก็ขอขอบคุณนะครับมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็ เอฟ ซี ของอาน้องต้นข้าวที่เรา มารวมตัวกันมาในสถานที่แห่งนี้แล้วก็ต่อไปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตที่จะเปิดงานรวมพลคนรักต้นข้าวครั้งที่หนึ่งณโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ ครับขอเชิญครับท่าน ผู้อำนวยการ
ก่อนอื่นนะคะ ขอเชิญทุกท่านได้ปรบมือเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะกำนันมหาชน ดรสุรพงษ์รุ่งวารินค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เป็นคนที่จิตใจ กว้าง และที่สำคัญคือจิตอาสาเป็นสำคัญ เพราะว่าการได้มาช่วยชุมชน ช่วยคนที่มีความยุ่งยากลำบากใจ มีความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะขาดแคลน แต่ว่าจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจนกระทั่งได้เป็นกำนันมหาชน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่จะต้องเก็บเกี่ยวมาตลอดเวลาของการที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะท่านกำนันก็เลยมีจิตใจ ที่จะขอตอบแทน เอฟ ซี ซึ่งถือว่าเป็นการรวมคนนะรวมคนของเยาวชนที่ จริงๆแล้วคำว่าต้นกล้าเนี่ยมีความสำคัญ แต่พอเรามาเจอต้นข้าวเนี่ยมันมีความมุ่งมั่นและสำคัญกว่าเหตุผลเพราะว่าเราได้เห็นความสามารถของเด็กๆ แล้วทุกท่านก็มีพลังอันยิ่งใหญ่คือกำลังใจ เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเกิดเป็นการสังสรรค์หรือมิตติ้งเล็กๆน้อยๆได้มาร่วมกันในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับเยาวชนของประเทศไทย โดยเริ่มจากชุมชนเล็กๆ ซึ่งวันนี้เราได้รับ เอ่อเกียรติจากนักร้องเด็กๆจากหลายจังหวัด แต่ก็เป็นนักร้องที่มีความมุ่งมั่นสามารถ แล้วก็ได้รับรางวัลมาอย่างมากมาย ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการที่ได้ชื่นชมกับความสามารถของเด็กๆ ซึ่งเด็กเหล่านี้ได้กำลังใจมาจากทุกๆท่านที่มาในค่ำคืนวันนี้นะคะค่ะ โอกาสนี้อยากจะให้ท่านได้ฟังเพลงเพราะๆจากเยาวชนต้นกล้าอีกคนหนึ่งนะคะ ขอเชิญน้องลิลลี่ค่ะ น้องลิลลี่ขึ้นสู่บนเวทีเลยค่ะ น่ารักมากเลยวันนี้น้องลิลลี่ เมื่อกี้น้องได้แนะนำตัวไปบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ตอนนี้จะขึ้นมาร้องเพลงเพราะๆให้ฟัง น้องลิลลี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หนูเป็นคนนครปฐมค่ะ แต่ว่าเรียนอยู่อ่างทองค่ะ
เห็นไหมคะลักษณะการพูดของเด็ก ซึ่งอายุแปดขวบเท่านั้นเอง แต่เธอมีเอกลักษณ์ ในการที่จะสื่อสาร ซึ่งดูแล้วเด็กนะคะ ความเขาเรียกว่า ความเป็นธรรมชาติของคนเนี่ยมันต้องค้นหา แต่วันนี้เราได้ค้นพบแล้วนะคะว่าเด็กคนนี้ที่ชื่อว่าลิลลี่หรือเธอชื่อว่าภาพิมลเปล้าสุวรรณนะคะหนูเรียนอยู่ชั้นอะไรคะ
ปสองค่ะ
ปสองเท่านั้นนะคะท่านจะได้เห็นความสามารถของเด็กคนนี้ซึ่ง ไปแข่งขันไมค์ทองคำสามวัยซีซั่นสองจนกระทั่งได้เข้ารอบน็อกเอาท์แปดคนสุดท้ายในเรื่องของวัยเด็ก และก็เป็นดาว ติ๊กต็อก ที่มีผู้ติดตามถึง สองแสน กว่า ในขณะเดียวกันก็มีเพจ เฟซบุ๊ก ผู้ติดตามในโลกของโซเชียลรวมทั้งหมดประมาณ ห้าแสน คนด้วยกัน ขอเสียงปรบมือให้กับการได้รับรางวัลเยาวชนต้นกล้าลูกทุ่งแห่งประเทศไทยค่ะ และ ต่อไปนี้จะได้รับชมรับฟังบทเพลงเพราะๆจากน้องลิลลี่ในบทเพลงที่ชื่อว่าสาวนครชัยศรีและสาวเพชรบุรีค่ะเชิญรับชมค่ะ
พี่เอ่ยปากชมสามพรานว่าเป็นเมืองแคว้นแดนสุขี ลืมเมืองนครชัยศรี ว่าเป็นเมืองแรกรักของพี่ สุขีทุกวีวา แสงตะวันไม่ทัน พี่ก็อยู่ลืมสัญญา ว่าจะรักฝังใจ ผูกพัน พี่ลืมแล้วส้มโอ ที่เคยว่าหวาน คืนคงไปแล้วหรือ สัมพันธ์เคยสดใส ลืมส้มโอ ว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอน คิด ทบทวนใครควรสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไม่ตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลัง ครั้งก่อนอย่าลืมนครชัยศรี ขอบคุณสำหรับรางวัลด้วยนะคะ ลืมส้มโอ ว่าหวานจับจิต เห็นดีแล้วหรือจึงคิด ชมองุ่นว่าหวานจับใจ นครชัยศรี พี่ลืมมันแล้วหรือไร ไปเพินสามพรานเมืองใหม่ ดูหรือใจไม่มีแน่นอน คิด ทบทวนใครควรสิพี่ ก่อนเราเคยรักภักดี ฝากไม่ตรีรักนิรันดร นครชัยศรี บ้านเมืองที่เคยหลับนอนโปรดลองดูความหลังครั้งก่อนอย่าลืมนครชัยศรี ขอบคุณค่ะ
เต็ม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  เต็ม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  บังเต็มเต็ม เต็มเต็มเต็ม บังเต็มเต็ม
สู่ใจฉัน เสียงเพลงที่ควร ชวนใจหวัง ฝากรำพันถึงเพชรบุรี ขอท่านดีกายก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ ไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปี ที่รอเช้าเย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักให้ ไม่ว่าแม้น มีสร้อยคอ สองร้อยเส้น ก็ไม่เห็นวางเรียงเรียงส่ง แล้วใคร เขาว่าความรักใหม่ นครกระชม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคง ระทมแสน ทรมาน มองยอดเขาวัง ยอดเขา จวนเสีย
เป็นไงคะบทเพลงทั้งสองบทเพลง มีความไพเราะเป็นอย่างยิ่งนะคะจากเสียงร้องของเด็กน้อยผู้น่ารัก อายุแปดขวบเท่านั้นปรบมือให้กับ น้องลิลลี่ของเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะค่ะ